มหายุทธสถานภพ ตอนที่ห้าร้อยแปดสิบสี่ แควก โลกาที่อยู่รอบๆก็เหมือนดั่งกระจกที่กำลังจะแตกสลายเกิดเป็นรอยร้าวจำนวนมาก ซึ่งนี่เกิดจากการต่อต้านโดยสัญชาตญาณของลู่เมิ่งเหยาเพราะเขาไม่อยากทำร้ายลู่เมิ่งเหยา ดังนั้นเมื่ออยู่ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เขาจึงไม่ได้สอดแนมห้วงวนความทรงจำตามอำเภอใจ ข้าเจอแล้ว ในขณะที่ปณิธานกำลังจะถูกบีบให้ออกมาจากห้วงวนความทรงจำโดยสิ้นเชิงอยู่นั้น ในที่สุดหลัวซิวก็เจอคำตอบที่เขาต้องการในส่วนที่ลึกที่สุดของห้วงวนความทรงจำสักที ปณิธานย้อนกลับมายังร่างดั้งเดิมของยานเทลถัดจากนั้นก็มีจิตสังหารที่รวดเร็วและดุดันม้วนซัดมาห้วงดาบที่ไร้ขอบเขตกลายเป็นจิตสังหารถึงแม้เขาจะเป็นร่างยานเทลแต่ก็มีความรู้สึกเหมือนจะถูกดาบนับหมื่นประหารโดยการแล่เนื้อเอาเกลือทา เมิ่งเหยา หลัวซิวตะโกนเสียงยาวคำหนึ่งในตัวอย่างรู้ของนางไม่มีปัจจัยที่ส่งผลต่อความรู้สึกใดๆคงอยู่แม้กระทั่งช่องจิตของนางก็อยู่ในรูปดาบที่เย็นเยือกในส่วนของความรู้สึกดั้งเดิมที่เป็นของมนุษย์อสูรจิตนั้นกลับถูกนางฝังอยู่ในส่วนลึกของห้วงวนความทรงจำหลังจากผ่านการสอดแนมห้วงวนความทรงจำ หลัวซิวก็เข้าใจจิตใจที่แท้จริงของลู่เมิ่งเหยาอีกขั้น เส้นทางจิตใจของนางครุขระเป็นหลุมเป็นบ่อผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆมามากมายเช่นนี้ท้ายที่สุดแล้วก็เลือกที่จะออกแสวงหาเส้นทางที่เขาเคยเดินพร้อมกับหูชิงชิงเดิมทีชั่วชีวิตนี้ของนางน่าจะจบลงอย่างสมบูรณ์แบบแต่กลับประสบพบเจอกับความเปลี่ยนแปลงอื่นๆอีกครั้ง หูชิงชิงปลุกตื่นความทรงจำของชาติปางก่อนอีกทั้งผลการฝึกตนที่แข็งแกร่งก็ฟื้นฟูกลับคืนมาด้วยนางนำเรื่องราวของโลกมหาศักดิ์ทั้งแปดบอกเล่าให้ลู่เมิ่งเหยาฟังแถมยังบอกกับนางอีกด้วยว่าไม่เร็วก็ช้าสักวันหลัวซิวก็จะไปโลกมหาศักดิ์ทั้งแปดเช่นกัน ดังนั้นจึงพานางมุ่งหน้าไปยังโลกร้างพร้อมกัน แม้หลัวซิวจะมาถึงโลกร้างจริงๆแต่นางกลับไม่อยู่แล้วเพราะอุบัติเหตุครั้งหนึ่งทำให้นางถูกส่งมาในโลกสวรรค์ และสาเหตุที่อุปนิสัยนางเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่นั้นก็เป็นเพราะเรื่องราวที่ได้ประสบพบเจอในโลกสวรรค์เช่นกันความทรงจำรวมไปถึงความรู้สึกที่ได้ประสบพบเจอมาในช่วงเวลานั้นถูกพลังหนึ่งผนึกไว้ ระหว่างทางที่นางมุ่งหน้าไปยังมิติสมรภูมิกู่ไท่นางเคยเข้าไปในแดนปริศนาแห่งหนึ่ง และนางก็ได้รับช่องจิตครึ่งดวงในแดนปริศนาแห่งนั้น เวิ้ง ยานเทลของหลัวซิวกลายเป็นลำแสงดวงหนึ่งหลบเลี่ยงพลังโจมตีทั้งหมดออกจากตัวอย่างรู้ของลู่เมิ่งเหยาแล้วย้อนกลับมายังร่างแท้ของหลัวซิวณเสี้ยววินาทีที่ยานเทลกลับเข้ามาในตัวอย่างรู้หลัวซิวลืมตาทั้งสองข้างขึ้นมากระทันหันจิตสังหารอันน่าทึ่งที่ราวกับมาจากยุคดึกดำบรรพ์ก็ระเบิดแพร่กระจายออกมาจากตัวเขา ฝีมือผู้ใด เขากัดฟันแน่นพลางพูดประโยคนี้ออกมาจิตสังหารที่ไร้ขอบเขตทำให้พื้นที่รอบตัวเขาถูกย้อมด้วยสีที่แดงฉานปานเลือดสด ตัวธรรมของเขาหนักแน่นดั่งหินก้อนใหญ่มาโดยตลอดสุขุมเรียบนิ่งแต่วินาทีนี้ตัวธรรมของเขากลับเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตสังหารแทบจะเหมือนดั่งมารราวกับเทพสังหารดึกดำบรรพ์ที่ถูกปลุกตื่น แม้เขาจะไม่ได้มองเห็นภาพเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยสายตาตนเองทว่าจากความทรงจำที่ถูกผนึกของลู่เมิ่งเหยาเขาก็ยังคงสามารถยืนยันได้ว่าช่องจิตครึ่งดวงที่นางได้รับนั่นเป็นช่องจิตของจี้หวูชวง ช่องจิตของนางถูกพลังโจมตีที่แข็งแกร่งโจมตีจนแตกสลายและในฐานะที่ช่องจิตเป็นที่สถิตของวิญญาณดั้งเดิมความเสียหายที่หนักหน่วงเช่นนี้ แทบจะไม่มีโอกาสได้กลับชาติมาเกิดอีกแล้ว ซึ่งช่องจิตครึ่งดวงที่ลู่เมิ่งเหยาได้รับมานี้ไม่มีความรู้สึกใดๆปนอยู่เลยสาเหตุที่ความทรงจำและความรู้สึกของลู่เมิ่งเหยาถูกผนึกนั้นก็เป็นผลพวงหลังจากหลอมรวมเข้ากับช่องจิตดวงนี้เช่นกัน ส่วนสาเหตุที่นางเข้าร่วมหอมกุดดาบก็เป็นเพราะหลังจากหลอมรวมเข้ากับช่องจิตแล้ว นางได้แสดงพรสวรรค์วิถีดาบที่น่าทึ่งออกมาเนื่องจากภายในช่องจิตครึ่งดวงที่นางได้รับมามีการถ่ายทอดสืบสานส่วนหนึ่งของจี้หวูชวงด้วย ยายจึงเป็นเช่นนี้ หลัวซิวรู้สึกเจ็บปวดหัวใจมากอดีตครั้นเมื่ออยู่ในมหาโลกาพันสามเขาก็เข้าใจการดับสลายสูญสิ้นของจี้หวูชวงผ่านการบันทึกของเผ่าจี้แล้วเป็นเพราะเผ่าจี้ประสบพบเจอกับศัตรูตัวฉกาจและเพื่อเป็นการคุ้มกันให้คนในเผ่าถอยกลับไปอย่างปลอดภัยจี้หวูชวงจึงเลือกที่จะต่อสู้กับศัตรูตัวฉกาจอย่างแน่วแน่จึงหายเข้าไปในกลีบเมฆตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เขาไม่อาจจินตนาการได้เลยว่าเมื่อปีนั้นจี้หวูชวงได้ประสบพบเจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งมากเพียงใดกันแน่ไม่เพียงดาบเทพชีวีของนางแตกหัก แม้แต่ช่องจิตของนางก็ถูกโจมตีจนแตกสลายด้วยอย่างนั้นหรือ ลู่เมิ่งเหยาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถอยหลังกลับไปด้วยสีหน้าที่ระแวดระวังเพราะจิตสังหารอันน่ากลัวที่ระเบิดออกมาจากตัวชายหนุ่มชุดคลุมยาวดำที่อยู่ตรงหน้าทำให้นางรู้สึกหวาดหวั่นโดยสัญชาตญาณ มาดแม้นว่าความรู้สึกและความทรงจำส่วนหนึ่งของนางจะถูกผนึกไปแล้ว แต่กลับสามารถสัมผัสได้อยู่ว่าพลังอมตวินที่คนดังกล่าวปลดปล่อยออกมาในเมื่อครู่นี้ได้ออมมือต่อตนเองอยู่นางไม่เข้าใจว่าเหตุใดคนดังกล่าวจึงต้องทำเช่นนี้เขาไม่รู้หรือไงว่าตัวเองเป็นศัตรูของเขา ทุกอย่างเป็นความผิดของข้าเอง สายตาของหลัวซิวมองไปทางพยับเมฆมีน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาคู่นั้น เขาจะเปิดเผยด้านที่อ่อนแอของความรู้สึกออกมาน้อยมากๆทว่าข่าวคราวที่ได้รับจากความทรงจำของลู่เมิ่งเหยากลับทำให้เขาไม่สามารถควบคุมการปะทุของความรู้สึกเช่นนี้ เมื่อปีนั้นเขาต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายกับเมิ่งเชียนชางเดิมทีคิดว่าเมื่อตนทุ่มสุดชีวิตทลายกงล้อวัฏจักรกรรมแล้วก็จะสามารถคืนจักรวาลที่แจ่มใสให้แก่ชาวโลกตั้งแต่วินาทีนี้จะไม่มีประมุขเต่าควบคุมสวรรค์ ทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนเท่าเทียมกัน อย่างไรก็ตามเขาคิดอย่างไรก็คิดไม่ถึงว่าหลังจากเขาเพิ่งดับสลายสูญสิ้นไปได้ไม่นานก็เกิดเรื่องกับผู้คนที่อยู่ข้างกายอย่างต่อเนื่อง เมื่อปีนั้นถ้าเกิดเขาไม่ได้ไปเอาเป็นเอาตายกับเมิ่งเชียนชางบางทีเรื่องทั้งหมดนี้ก็อาจไม่เกิดขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนทำให้เขารู้สึกผิดมากนอกจากการแสวงหาขีดสูงสุดบนวิถียุทธแล้วจุดประสงค์ในการฝึกยุทธของเขาก็คือการคุ้มกันผู้คนที่อยู่ข้างกายมิใช่หรือ สายตาของเขาร่วงลงบนตัวลู่เมิ่งเหยาสีหน้าอารมณ์ดูซับซ้อนอย่างยิ่งถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นผู้อื่นบางทีเขาจะใช้พลังอมตะแยกและกลั่นแปรช่องจิตครึ่งดวงนั้นที่เป็นของจี้หวูชวงออกมาแต่วิธีการเช่นนี้จะทำให้นางได้รับความเสียหายอย่างยิ่งและอาจดับสลายสูญสิ้นได้ด้วย ในส่วนของความทรงจำที่ถูกผนึกนั้นหลัวซิวก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกันเพราะห้วงวนความทรงจำเปราะบางความทรงจำจะสามารถฟื้นฟูกลับคืนมาได้หรือไม่นั้นลู่เมิ่งเหยาต้องอาศัยตนเองพึ่งพาผู้อื่นไม่ได้ อย่างน้อยปัจจุบันเขายังไม่สามารถช่วยลู่เมิ่งเหยาปลดผนึกความทรงจำภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ทำให้นางได้รับบาดเจ็บ ลู่เมิ่งเหยาถอยกลับไปแล้ว ส่วนหลัวซิวก็ไม่ได้พัวพันต่อเช่นกันหูชิงชิงกำลังฟื้นฟูสภาพอาการบาดเจ็บอยู่บนภูเขาแหล่งเต๋าที่สี่ส่วนระยะเวลาที่สถานแหล่งเต๋ากำลังจะปิดลงก็เหลือไม่มากแล้ว แม้ลู่เมิ่งเหยาจะล้มเลิกความคิดในการแย่งชิงภูเขาแหล่งเต๋าที่สี่แต่กลับเล็งไปทางภูเขาแหล่งเต๋าที่สาม ศักยภาพของนางแข็งแกร่งมากๆมีน้อยคนมากที่สามารถต้านทานพลังโจมตีวิธีดาบแค่อาศัยกงล้อเทพดวงแสงที่มีคุณภาพสมบูรณ์แบบสองวงนอกจากฝั่งหลัวซิวที่ทำให้นางเลือกที่จะหลบเลี่ยงแล้ว ก็มีเพียงขณะที่ประมือกับเมิ่งเชียนชางเท่านั้นที่นางแก่งแย่งภูเขาแหล่งเต๋าที่สองมาไม่ได้ มาดแม้นว่าเป็นเช่นนี้หลังจากแย่งชิงภูเขาแหล่งเต๋ามาได้หลายลูก ในที่สุดลู่เมิ่งเหยาก็ผนึกรวมกงล้อเทพผสมบุบวงที่สามออกมาได้สักที ผลการฝึกตนของนางบรรลุถึงแดนบริบูรณ์เทพมารระดับเก้าช่วงปลายกงล้อเทพผสมบุบสามวง หลัวซิวไม่ได้มุ่งเป้าไปที่เมิ่งเชียนชางผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆมามากมายเช่นนี้อันที่จริงเขาค่อยๆวางความอคติที่มีต่อเมิ่งเชียนชางลงแล้วเมื่อปีนั้นสาเหตุที่พวกเขาทั้งสองกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันนั้น สามารถพูดได้เลยว่าตนที่เป็นไท่ซ่างฉิงเมื่อชาติปางก่อนก็เป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุเช่นกัน เขาเมื่อปีนั้นตัดอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดของตัวเองทิ้งจิตใจมีเพียงการแสวงวิธีธรรมเพราะเมิ่งเซี่ยและเมิ่งเชียนชางเมิ่งเชียนชางและเขาจึงเปลี่ยนแปลงกลายเป็นอริต่อกัน เมิ่งเซี่ยคือน้องสาวเขาแต่กลับชอบไท่ซ่างฉิงทำให้เขาที่เป็นพี่ชายรู้สึกเจ็บใจมาก ดังนั้นจึงนำความเจ็บใจนี้ผันเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังที่มีต่อไท่ซ่างฉิง ส่วนในยุคสมัยนั้นจี้หวูชวงเป็นเทพธิดาผู้ภาคภูมิของสวรรค์และเป็นสตรีที่เมิ่งเชียนชางเคยชื่นชอบด้วยแต่นางก็เลือกที่จะติดตามอยู่ข้างกายไท่ซ่างฉิงเช่นกันทำให้ความเกลียดชังที่อยู่ในส่วนลึกของหัวใจเมิ่งเชียนชางเพิ่มพูนขึ้นอย่างไร้ขอบเขต เพื่อเป็นการโค่นล้มไท่ซ่างฉิงเพื่อเป็นการแข่งแย่งทุกสิ่งอย่างที่เป็นของตัวเองกลับคืนมาเพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเองเมิ่งเชียนชางจึงเดินบนเส้นทางที่แสวงหาพลังที่แข็งแกร่งจนได้รับการถ่ายทอดสืบสานของประมุขเต่าวัดสงสาร สิ่งที่เรื่องราวในอดีตได้ทิ้งไว้ภพชาตินี้มีเพียงความรำลึกและความรู้สึกเสียใจทีหลังที่ไร้ขอบเขต หลัวซิวเอามือทั้งสองข้างไขว้ไว้ด้านหลังแล้วแหงนมองท้องฟ้าที่มืดมัวรอคอยสถานแหล่งเต๋าปิดลงอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เพราะเขาทราบอยู่ว่าทันทีที่สถานแหล่งเต๋าปิดลงเขาจะได้เผชิญหน้ากับบททดสอบที่เข้มงวดยิ่งกว่า สิงซาที่ถูกเขาบีบจนหลบหนีออกไปรวมไปถึงเหล่าผู้สืบทอดของเผ่าฟ้าและแดนศักดิ์สิทธิ์ขั้นสุดยอดที่ถูกเขาสังหารทันทีที่ออกไปจากสถานแหล่งเต๋าแห่งนี้แล้วกองกำลังที่อยู่เบื้องหลังคนเหล่านั้นจะปล่อยตัวเองให้รอดไปง่ายๆได้อย่างไร ครั้งก่อนขณะเผชิญหน้ากับบรรพจารย์จูโหมีผู้แข็งแกร่งที่เหมือนจะเป็นอาจารย์ในอดีตชาติของเขาลงมือช่วยเหลือแต่หลัวซิวกลับไม่มีทางฝากฝังชะตาชีวิตของตัวเองไว้กับเรื่องที่ไม่มีความมั่นใจ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงพึ่งพาตนเอง ระยะเวลาดำเนินการมาถึงช่วงเวลาที่กำหนดหลังจากระยะเวลาสิบปีได้สิ้นสุดลงก็มีพลังหนึ่งที่ไม่อาจคัดค้านได้ทำการปกคลุมทุกคนที่อยู่ในสถานแหล่งเต๋าเอาไว้แล้วถูกส่งออกไป ก่อนจะออกไปจากสถานแหล่งเต๋าหลัวซิวก็ได้ทำการเก็บหูชิงชิงเข้าไปในเตากลั่นพาจือเซียวแล้วนะเสี้ยววินาทีที่ถูกส่งออกมาความรู้สึกวิงเวียนศีรษะขณะถูกส่งออกมายังไม่ทันได้จางหายไป มือเขาก็ได้ทำการบีบผังค่ายชิ้นหนึ่งให้แตก โครม คลื่นปริภูมิสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจากนั้นก็มีรอยร้าวปริภูมิจุดหนึ่งฉีกกระชากออกกระทันหันต่อมาเงาร่างหลัวซิวก็หายเข้าไปภายใน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกระทันหันนี้แม้แต่เหล่าผู้แข็งแกร่งเผ่าฟ้าที่อยู่นอกสถานแหล่งเต๋าก็ยังตอบสนองกลับมาไม่ได้ อาศัยพลังของค่ายกลทยานไปมาอย่างรวดเร็วอยู่ในอนัตตาจู่ๆก็มีวิกฤตการณ์ที่ยิ่งใหญ่ปรากฏในจิตสำนึกของหลัวซิว เพราะเขาสัมผัสได้ว่ามีพลังอาร่าหนึ่งที่มากมายมหาศาลจนไม่อาจคาดเดาได้ปรากฏในอนัตตาที่อยู่ด้านหลังเขามีคนไล่ตามมาแล้ว หลัวซิวไม่ต้องคิดก็รู้แล้วว่าผู้ที่กำลังไล่ล่าตัวเองณบัดนี้ต้องเป็นผู้แข็งแกร่งแห่งเผ่าฟ้าแน่นอนเพราะแม้หลังจากสิงซาออกมาแล้วหากต้องการหาคนมาจัดการตนก็ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งเช่นกัน ดังนั้นหลังจากที่เขาออกมาจากสถานแหล่งเต๋าแล้วก็รีบเลือกที่จะหลบหนีทันที ดังนั้นจึงทำให้ตัวเองมีโอกาสเสี้ยวหนึ่งที่ได้หนีออกมา แม้นจักไม่แน่ชัดว่าผลการฝึกตนของผู้ที่ไล่ล่าตนอยู่ระดับใดกันแน่แต่อย่างน้อยก็ต้องเป็นมกุฎเทพระดับเก้าแน่นอนจากศักยภาพในปัจจุบันของเขา ต้องไม่สามารถต่อกรกับผู้แข็งแกร่งระดับขั้นนั้นได้แน่นอน ระเบิด มีผังค่ายอีกชิ้นหนึ่งระเบิดแตกความเร็วในการเคลื่อนที่ในอนัตตาของหลัวซิวพุ่งสูงขึ้นกระทันหันแต่มาดแม้นว่าเป็นเช่นนี้พลังออร่าอันแข็งแกร่งที่ไล่มาจากด้านหลังก็ยิ่งอยู่ยิ่งใกล้เข้ามาน่าจะใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะไล่ตามทันแล้ว ผังค่ายทั้งหลายถูกหลัวซิวระเบิดแตกอย่างต่อเนื่อง ส่วนมากผังค่ายเหล่านี้ล้วนกลั่นในสถานแหล่งเต๋าก็เพื่อสามารถหลบหนีทันทีหลังจากออกมา อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดแล้วเขาก็ประเมินความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ผิดพลาดไปอยู่ดีเขาระเบิดผังค่ายสิบกว่าชิ้นอย่างต่อเนื่องแล้วออร่าที่มีจิตสังหารและความประสงค์ร้ายที่ไล่ตามมาอยู่ด้านหลังนั่นก็ยังคงยิ่งอยู่ยิ่งเข้าใกล้เขาอีกเช่นเคย ทันใดนั้นเองพลังแข็งแกร่งหนึ่งที่ไม่อาจต้านทานได้ก็ปรากฏกระทันหันหลัวซิวไม่ทันได้ตอบสนองเลยด้วยซ้ำก็ถูกพลังอำนาจบีบจนสภาวะที่เคลื่อนไหวในอนัตตาหยุดนิ่งลง เขามองกลับไปอย่างประหลาดใจพบว่าตัวเองอยู่ในห้วงดาราที่กว้างใหญ่ไพศาลของโลกสวรรค์ซึ่งห่างไกลจากดาราหลักของโลกสวรรค์ไม่รู้ตั้งกี่ร้อยล้านไมล์ ส่วนด้านหน้าของเขา เขามองเห็นพสุธาห้วงดาราที่ขมุกขมัวการเคลื่อนไหวในอนัตตาของเขาในก่อนหน้านี้ก็ต้องเคลื่อนที่ผ่านสถานที่แห่งนี้เช่นกันต่อมาเขาก็ถูกบีบจนต้องออกมาจากอนัตตา ในขณะเดียวกันตัวสำนึกของหลัวซิวก็มองเห็นเงาร่างอีกร่างหนึ่งที่ปรากฏในอนัตตาเขานึกไม่ถึงเลยว่าผู้ที่ไล่ล่าตนจะเป็นเจ้าศักดิ์สิทธิ์ของวังสิงเทียนผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิระดับเก้าคนหนึ่ง ใบหน้าของเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนไร้อารมณ์ต่อให้จะอยู่ห่างไกลกันมากๆแค่พลังออร่าเสี้ยวหนึ่งที่แพร่กระจายออกมาจากตัวเขาก็ทำให้หลัวซิวสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่มากล้นแล้วจังหวะในการหายใจและจังหวะการเต้นของหัวใจช้าลง แรงกดอัดที่มากมายมหาศาลยิ่งอยู่ยิ่งเพิ่มมากขึ้นจากการที่ระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายยิ่งอยู่ยิ่งใกล้กันถึงขั้นมีเสียงแควกที่กระดูกกำลังจะแตกหักสะท้อนออกมาจากร่างกายหลัวซิว นี่ก็คืออำนาจที่น่าเกรงขามของผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิระดับเก้าแม้นจะอยู่กันไกลมากๆแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาที่เป็นเทพมารระดับแปดสัมผัสได้ถึงความหวาดหวั่นที่มาจากสัญชาตญาณหากเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนมาถึงตรงหน้าเขาเกรงว่าไม่ต้องใช้จิต แค่แรงกดดันที่น่ากลัวก็สามารถบดขยี้เขาให้ตายได้แล้ว เรื่องดำเนินการมาถึงขั้นนี้หลัวซิวก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกันก่อนที่เขาจะบินไปยังพสุธาห้วงดาราที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกที่ขมุกขมัวตรงหน้าอย่างไม่ลังเลใจ พสุธาห้วงดาราแห่งนี้อยู่ในส่วนลึกของห้วงดาราโลกสวรรค์อย่างไรก็ตามหลัวซิวกลับสามารถสัมผัสได้ถึงความพิเศษของพสุธาห้วงดาราแห่งนี้ดูเหมือนออร่าของเกณฑ์เทียนเต้าล้วนถูกพสุธาห้วงดาราแห่งนี้กีดกันอยู่ภายนอกทำให้พสุธาห้วงดาราแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่เป็นหนึ่งไม่เป็นสองในห้วงดาราแห่งนี้ หลัวซิวไม่ทราบว่าความเป็นมาของพสุธาห้วงดาราแห่งนี้ว่าเป็นอย่างไรกันแน่ทว่าสัญชาตญาณลางๆกลับบอกกับเขาว่าถ้าเกิดเขาอยากมีชีวิตรอดต่อไปแล้วก็พสุธาห้วงดาราแห่งนี้ก็จะเป็นที่ไปเพียงหนึ่งเดียวของเขา ยันค่ายบนตัวบวกกับการปลุกเสกจากพลังเกณฑ์ปริภูมิและความเร็วสองประเภททำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของหลัวซิวอยู่เหนือขีดจำกัดบางอย่างถึงแม้ความเร็วของเขาจะรวดเร็วมากๆแล้วทว่าณเสี้ยววินาทีที่เขาเข้าไปในพสุธาห้วงดารามือใหญ่ข้างหนึ่งที่ผนึกมาจากอัศนีเทวสีทองก็ขยำมาทางเขาแล้ว ในช่วงเวลาที่อันตรายมาก หลัวซิวเรียกเตากลั่นนภาจือเซียวออกมามือใหญ่สีทองตบลงบนเตาเซียนอย่างไร้ความปราณีก่อนจะมีเสียงดังลั่นที่สะเทือนฟ้าสะเทือนดินระเบิด พลังอันน่ากลัวที่มากมายมหาศาลจนไม่อาจต้านทานได้เคลื่อนผ่านเตาเซียนร่างกายของหลัวซิวจึงสูญเสียการควบคุมภายในพริบตาก่อนจะร่วงหล่นลงบนพสุธาห้วงดาราดั่งอุกกาบาต ตุ้ม แผ่นดินใหญ่ดังสะเทือนเลื่อนลั่นร่างกายของหลัวซิวตกเข้าไปในปราณหมอกที่ขมุกขมัวกระแทกเข้ากับพื้นดินจนเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ มีเลือดสีแดงสดพุ่งออกมาจากปากเขาอย่างต่อเนื่องแม้นจะมีเกราะป้องกันจากเตากลั่นนภาจื่อเซียวแต่ผลการฝึกตนของเขาและเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนแตกต่างกันมากเกินไปฝ่ามือนี้ก็ยังคงทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสอยู่ดีร่างเนื้อร่างเทวแทบจะแตกสลายแล้ว กระโดดขึ้นมาจากหลุมลึกหลัวซิวหยิวยาออกมาหนึ่งเม็ดแล้วโยนเข้าปากก่อนจะหลบหนีต่ออย่างไม่ลังเลใจเขาเข้าใจดีมากๆว่าทันทีที่ตกเข้าไปในเงื้อมือเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนผลลัพธ์ที่ตามมาต้องไม่ดีแน่นอน พสุดารานอกนภา เจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนก็เข้ามาในพสุธาห้วงดาราเช่นกันเมื่อเขาเห็นหลุมลึกบนพื้นดินที่มีฝุ่นตลบฟุ้งไปทั่ว สีหน้าเขาก็หม่นหมองลงไปภายในพริบตา จากผลการฝึกตนมหาจักรพรรดิระดับเก้าของเขาไม่นึกเลยว่าจะไม่สามารถสังหารผู้น้อยเทพมารระดับแปดคนหนึ่งภายในกระบวนท่าเดียวได้อย่างนั้นหรือสำหรับเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนแล้วนี่ไม่ต่างอะไรจากเรื่องอับอายเรื่องหนึ่งเลยหากเรื่องประเภทนี้แพร่งพรายถึงหูเจ้าศักดิ์อื่นๆต้องมีคนหัวเราะเยาะว่าเขาไร้ความสามารถแน่นอน เมื่อพูดตามหลักแล้วจากตัวตนของเขายังไม่ถึงขั้นต้องลงมือต่อหลัวซิวด้วยตนเองสาเหตุที่เขาลงมือด้วยตนเองนั้นเป็นเพราะเขาทราบความลับอย่างหนึ่งซึ่งเป็นความลับที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้สืบทอดหอคอยห่วง ครั้นเมื่ออยู่ในการฝึกฝนในหอคอยห่วงมีเพียงสองคนเท่านั้นที่ทราบเรื่องนี้คนหนึ่งคือผู้สืบทอดแห่งวังชิงเทียนนักพรตชิงชาญ ส่วนอีกคนหนึ่งคือผู้สืบทอดของตระกูลหงแห่งโลกท่วมท้น งงหู นักพรตชิงชานถูกหลัวซิวกำจัดทิ้งในหอคอยนภากาศตั้งนานแล้วสาเหตุที่ความลับดังกล่าวตกอยู่ในเงื้อมือเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนย่อมต้องมาจากงบูอยู่แล้วในส่วนของเรื่องที่ว่าเหตุใดงบูจึงต้องนำความลับที่สำคัญเช่นนี้บอกเล่าให้เจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนฟังนั้น เขาก็ไม่อาจคาดเดาได้แล้วล่ะ ตอนแรกเริ่มตัวตนของหลัวซิวยังไม่ถูกเปิดเผยเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนย่อมไม่มีเหตุผลในการลงมืออยู่แล้วทว่าหลังจากออกมาจากสถานแหล่งเต๋าก็มีคนบอกความเป็นมาของเขาออกมาบวกกับสิงเทียนก็เสียเปรียบอยู่ในเงื้อมือหลัวซิวเช่นกัน ดังนั้นเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนจึงมีข้ออ้างในการลงมือ ความเร็วในการวิ่งของหลัวซิวรวดเร็วมากและสาเหตุที่เป็นการวิ่งแต่ไม่ใช่การบินหนีนั้นเป็นเพราะหลังจากเข้ามาในพสุธาห้วงดาราแห่งนี้แล้วหลัวซิวก็พบว่าตัวเองสูญเสียการสัมผัสและกระแสสัมผัสที่มีต่อเกณฑ์เทียนเต้า ซึ่งเป็นเฉกเช่นเดียวกันกับครั้งแรกที่เขาสัมผัสได้พสุธาห้วงดาราแห่งนี้กีดกันกฎเกณฑ์ทั้งปวงของเทียนเต้าดูเหมือนในฟ้าดินของพสุธาห้วงดาราแห่งนี้จะมีกฎเกณฑ์พิเศษประเภทหนึ่งนอกเหนือจากกฎเกณฑ์พิเศษประเภทนี้แล้วพลังทั้งปวงที่อยู่ในนี้ล้วนจะถูกกดอัดและกีดกัน หลัวซิวเป็นเช่นนี้เจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนที่แข็งแกร่งก็เป็นเฉกเช่นเดียวกันเขาที่อยู่ในนี้ก็ไม่สามารถใช้พลังแห่งสิงเทียนของตัวเองได้เช่นกัน แต่ว่าหลัวซิวยังไม่ทันได้รู้สึกดีใจเพราะเรื่องนี้ เจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนก็ไล่ตามมาด้วยความเร็วที่น่ากลัวอย่างยิ่ง หลัวซิวหันหน้ากลับไปมองมีเสียงแผ่นดินที่ดังสะเทือนเลื่อนลั่นสะท้อนมาความเร็วในการวิ่งของเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนเร็วปานสายฟ้าเกิดเป็นร่องลึกที่มองไม่เห็นสุดขอบปลายทางอยู่ด้านหลังเขา ในฐานะที่เป็นผู้แข็งแกร่งมหาจักรทิยุท้ายระดับเก้าและเป็นเจ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งวังสิงเทียนอีกเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนย่อมต้องเป็นผู้แข็งแกร่งฝึกคู่ร่างเวทอยู่แล้วเขาไม่เพียงมีผลการฝึกตนที่บรรลุถึงมหาจักรพรรดิระดับเก้าร่างเนื้อร่างเทวของเขาก็บรรลุถึงมหาจักรพรรดิระดับเก้าเช่นกัน อย่างไรเสียผู้แข็งแกร่งที่สามารถฝึกถึงระดับขั้นของมหาจักรพรรดิระดับเก้าได้นั้นทุกคนล้วนเป็นอัจฉริยะไร้เทียมทานซึ่งไม่มีทางแค่ยกระดับผลการฝึกตนแล้วมองข้ามการชุบร่างเนื้อสามารถพูดได้เลยว่าหลักฐานของทุกคนล้วนแข็งขันมากถึงมากที่สุด เมื่อพูดถึงร่างเนื้อระหว่างหลัวซิวและเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนก็ยังแตกต่างกันมากอยู่ดีอ้างอิงจากสถานการณ์เช่นนี้เกรงว่าใช้เวลาไม่ถึงสามสิบนาที เจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนก็จะไล่ตามทันแล้ว แต่หลัวซิวก็ใจเย็นลงอย่างรวดเร็วใช้จิตนึกคิดที่หนึ่งกงล้อเทพไร้ลักษณ์ก็ปรากฏหลังศีรษะเขาวิธีทั้งปวงในหมื่นจักรวาลล้วนถูกกีดกันไม่สามารถใช้สอยเมื่ออยู่ในพสุธาห้วงดาราแห่งนี้แต่วิธีไร้ลักษณ์กลับไม่ถูกจำกัดที่นี่ ทว่าวิธีไร้ลักษณ์ของเขาสามารถโคจรได้ก็จริงแต่กลับไม่สามารถปลดปล่อยเกณฑ์พลังเต๋าของสรรพวิชาออกมาได้ สำหรับเรื่องนี้หลัวซิวก็สังเกตเห็นตั้งนานแล้วเหมือนกันอย่างไรก็ตามจุดประสงค์ที่เขาแสดงกลอบไร้ลักษณ์ออกมาไม่ได้เป็นเพราะจะวิวัฒนาการเกณฑ์พลังเต๋าของทันมหมื่นจักรวาลแต่จะวิวัฒนาการเกณฑ์พิเศษที่แฝงซ่อนอยู่ในฟ้าดินแห่งนี้ออกมา ภายใต้การแผ่ขยายและสัมผัสของวิธีไร้ลักษณ์แม้แต่ตัวหลัวซิวเองก็รู้สึกช็อกอย่างควบคุมไม่ได้เช่นกันเนื่องจากเขาค้นพบว่าเกณฑ์ฟ้าดินของพสุธาห้วงดาราแห่งนี้สมบูรณ์มากๆสามารถพูดได้เลยว่าที่นี่ก็มีเกณฑ์พลังเต๋าทั้งปวงที่มีอยู่ในสรรพโลกเช่นกันไม่ว่าจะเป็นวิธีเบญจธาตุวิธีหยินหยางวิธีตรีภพหรือวิธีการเวียนว่ายตายเกิดและห้วงเวลา ทว่าเกณฑ์เหมือนกันแต่พลังเต๋ากลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เกณฑ์พลังเต๋าของพสุธาห้วงดาราแห่งนี้เหมือนดังเกณฑ์ทวยเทพธรรมที่ถูกแก้ไขปรับปรุงยังไงอย่างนั้น ผู้ใดกันนะถึงน่าสยดสยองเช่นนี้ถึงขั้นสามารถแก้ไขปรับปรุงเกณฑ์พลังเต๋าของกฎทวยเทพธรรมและบุกเบิกสถานที่ที่มหัศจรรย์เช่นนี้ออกมา สีหน้าอารมณ์ของหลัวซิวดูแปลกใจอย่างยิ่งเพราะเกณฑ์พลังเต๋าของฟ้าดินแห่งนี้มีร่องรอยที่ถูกแก้ไขปรับปรุงชัดเจนมาก ดังนั้นจึงแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเป็นฝีมือมนุษย์ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ วิธีไร้ลักษณ์เชี่ยวชาญการอนุมานและวิวัฒนาการขอแค่เป็นเกณฑ์พลังเต๋าที่หลัวซิวเคยสัมผัสแม้นตัวเขาเองจะไม่เคยมีการตระหนักรู้และการอนุมานใดๆมาก่อนก็สามารถอาศัยวิธีไร้ลักษณ์วิวัฒนาการออกมาได้อยู่ดีหากตระหนักรู้ได้ยิ่งลึกซึ้งมากเท่าไหร่ความล้ำลึกที่วิวัฒนาการออกมาก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้น การไล่ล่าของเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิเถงทำให้หลัวซิวไม่มีเวลาไปตระหนักรู้เกณฑ์พลังเต๋าของที่นี่ด้วยซ้ำทำได้เพียงอาศัยความล้ำลึกของวิธีไร้ลักษณ์ฝืนปลดปล่อยพลังออกมา เวิ้ง เพียงพริบตาเดียว ก็มีคลื่นเกณฑ์พลังเต๋าของปริภูมิและความเร็วแย้มบานออกมาจากกงล้อเทพไร้ลักษณ์ที่อยู่หลังศีรษะหลัวซิว จากนั้นความเร็วของเขาก็พุ่งสูงขึ้นกระทันหันณเสี้ยววินาทีที่ความเร็วของหลัวซิวพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนที่ตะบึงไล่ล่าอยู่ด้านหลังก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติแล้วเพราะเดิมทีหลัวซิวที่ยิ่งอยู่ยิ่งใกล้สายตาเขาถึงขั้นเริ่มค่อยๆห่างไกลจากเขาอย่างช้า ฮ่าฮ่า เกิดเรื่องอะไรขึ้นเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนเบิกตากว้างอย่างควบคุมไม่ได้เจ้าหมอนั่นสามารถปลดปล่อยพลังแห่งเกณฑ์พลังเต๋าบนพสุธาห้วงดาราได้อย่างนั้นหรือ เจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนต้องคิดไม่ตกอยู่แล้วแม้เขาจะเป็นผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิระดับเก้าวิธีไร้ลักษณ์ก็เป็นสิ่งที่อยู่เหนือความเป็นจริงและหลักการทั่วไปเช่นกัน รอดแล้ว หลัวซิวถอนหายใจเฮือกยาวหากไม่ใช่เพราะเขาพุ่งเข้ามาในพสุธาห้วงดาราแห่งนี้อย่างไม่ลังเลใจเกรงว่าเวลานี้เขาคงถูกเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนจับกุมตัวไปตั้งนานแล้ว อาศัยความสามารถในการวิวัฒนาการของวิถีไร้ลักษณ์หลัวซิวสามารถโคจรปลดปล่อยเกณฑ์พิเศษที่แฝงซ่อนอยู่ในฟ้าดินแห่งนี้ได้ ความเร็วของเขายิ่งอยู่ยิ่งเร็วส่วนเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนกลับทำได้เพียงอาศัยความเร็วในการวิ่งของร่างเนื้อร่างเทวช่วงระยะความต่างระหว่างทั้งสองฝ่ายก็ค่อยๆห่างไกลกัน ในเมื่อหลุดพ้นจากวิกฤตการณ์แล้วหลัวซิวถึงจะนำความสนใจเพ่งเล็งไปบนเกณฑ์พิเศษของฟ้าดินแห่งนี้เขาสงสัยมากๆว่าต้องเป็นบุคคลอย่างไรกันแน่ถึงสามารถเปลี่ยนแปลงกฎทวยเทพธรรมแล้วบุกเบิกสถานที่เช่นนี้ออกมาได้ สิ่งแรกที่เขาทำคือแผ่ขยายตัวสำนึกของตัวเองออกไปพลังตัวสำนึกมีบ่อเกิดมาจากวิญญาณดั้งเดิมและในความเป็นจริงวิถีแห่งวิญญาณก็เป็นหนึ่งในกฎทวยเทพธรรมเช่นกันดูเหมือนวิถีแห่งวิญญาณในฟ้าดินแห่งนี้จะถูกปรับปรุงแก้ไขไปแล้ว ดังนั้นหลังจากเขาแผ่ขยายตัวสำนึกออกไปแล้วเดิมทีสามารถแผ่คลุมพื้นที่นับร้อยไมล์ได้อย่างง่ายดายปัจจุบันกลับแผ่คลุมได้เพียงหลักร้อยเมตร ซึ่งนี่ก็หมายความว่าพลังวิญญาณดั้งเดิมของเขาก็ถูกกีดกันที่นี่เช่นกันนอกจากเขาสามารถตระหนักรู้และยึดกุมเกณฑ์ที่เคยปรับปรุงแก้ไขของที่นี่ ใช้จิตนึกคิดวิธีไร้ลักษณ์วิวัฒนาการตัวสำนึกของหลัวซิวจึงค่อยๆเข้ากับออร่าเกณฑ์พลังเต๋าของฟ้าดินแห่งนี้ ขอบข่ายที่ตัวสำนึกของเขาสามารถแผ่คลุมก็ยิ่งอยู่ยิ่งกว้างจากหลักร้อยเมตรค่อยๆเพิ่มเป็นหลักร้อยไมล์ การที่ตัวสำนึกสามารถแผ่คลุมหลักร้อยไมล์นั้นแทบจะเป็นขีดจำกัดแล้วอย่างไรเสียนี่ก็เป็นผลลัพธ์ที่ฝืนใช้วิธีไร้ลักษณ์วิวัฒนาการออกมานอกเสียจากเขาสามารถตระหนักรู้เกณฑ์ฟ้าดินของที่นี่ได้ลึกถึงมากยิ่งขึ้น หากอยู่ด้านนอกพสุธาห้วงดาราแห่งนี้ศักยภาพในทุกๆด้านของหลัวซิวล้วนอยู่ที่ระดับราชาเทพระดับเก้าแน่นอนทว่าเมื่ออยู่ในพสุธาห้วงดาราแห่งนี้ศักยภาพของเขาก็เป็นเพียงเทพมารระดับแปดขั้นสูงธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งเท่านั้นเพราะเกณฑ์พลังเต๋าที่เขาใช้วิธีไร้ลักษณ์ฝืนวิวัฒนาการออกมาอยู่ในระดับเดียวกันกับผลการฝึกตนของเขา ไม่เพียงแค่นี้เท่านั้นร่างยุทธร่างเนื้อของเขาก็ถูกกดอัดอย่างมากเช่นกันร่างราชาเทพระดับเก้าขั้นสูงแค่สามารถปลดปล่อยพลังที่เทียบเท่าร่างเทวระดับเก้าขั้นปฐมภูมิทั่วไปออกมา ในขณะเดียวกันหลัวซิวก็ค้นพบเช่นกันว่าผลการฝึกตนศักยภาพยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไหร่เมื่ออยู่ที่นี่ก็จะยิ่งถูกกดอัดมากเท่านั้นเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนคือมหาจักรพรรดิระดับเก้า เช่นนั้นศักยภาพของเขาที่เข้ามาในพสุธาห้วงดาราแห่งนี้ก็จะถูกกดอัดมากกว่า ในเมื่อไม่สามารถใช้พลังแห่งเกณฑ์ก็ไม่สามารถปลดปล่อยพลังอมตะออกมาได้เช่นกันยิ่งกว่านั้นคือศักยภาพโดยรวมของเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนอาจถูกกดอัดจนเหลือศักยภาพที่เทียบทัดราชาเทพระดับเก้า นี่คือผลลัพธ์ที่หลัวซิวผ่านการอนุมานมาดแม้นว่าเป็นเช่นนี้เขาก็ต้องหลีกเลี่ยงการปะทะกับเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนโดยตรงเมื่ออยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ศักยภาพต่างถูกกดอัดเช่นกันต่อให้เขาสามารถฝืนปลดปล่อยเกณฑ์เต๋าออกมาได้เล็กน้อยแต่ก็สู้เจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนไม่ไหวแน่นอน อย่างไรก็ตามหลัวซิวกลับไม่กังวลแต่อย่างใดเขามีวิธีไร้ลักษณ์แต่เจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนไม่มีเขาแค่ต้องใช้วิธีไร้ลักษณ์อนุมานเกณฑ์พลังเต๋าของที่นี่อย่างต่อเนื่องศักยภาพของเขาก็จะยิ่งอยู่ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นศักยภาพที่ถูกกดอัดก็จะค่อยๆฟื้นฟูกลับคืนมากระทั่งฟื้นฟูกลับไปถึงสภาวะที่เฟื่องฟูที่สุดบรรลุถึงระดับที่สามารถเทียบทัดราชาเทพระดับเก้าขั้นสูง ส่วนศักยภาพของเจ้าศักดิ์สิทธิ์สิงเทียนกลับฟื้นฟูยากมาก ถ้าเกิดศักยภาพของเขาที่อยู่ในนี้อยู่ที่ราชาเทพระดับเก้าตลอดแล้วก็เช่นนั้นหลังจากศักยภาพของหลัวซิวฟื้นฟูกลับคืนมาก็ถึงช่วงเวลาที่เขาจะเอาคืนแล้วล่ะ